ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัวคือ 133
จะได้ยินว่าเป็นเสียงภาษาไทยนะค่าของตัวออกซิเจนนะครับ
ปรอทค่าความดันช่วงหัว
98 กับ9นะครับ จิ้มเข้าไปที่ปลายนิ้วเรานะครับแล้วก็เลือดก็จะจิ้มลงไปนะครับ จิ้มลงไปนะ ตัวนี้จะเห็นว่า 42 143 นะครับ แสดงว่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำตัวชุดตรวจสุขภาพนะครับที่สำคัญที่บ้านก็คือมี4ตัวเนาะก็จะมีตัว Blood Pressure นะครับตัว Oximeter ก็คือวัดระดับออกซิเจนนะครับแล้วก็ Thermometer แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็น BGM นะครับก็คือวัดระดับน้ำตาลนะครับก็เราจัดเซตตัวนี้ก็คือทุกคนสามารถที่จะไปใช้ที่บ้านได้แล้วก็จะมาแนะนำนะครับว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับก็แอปตัวทั้ง4ตัวนี้สำคัญมากๆเลยก็คือว่ามันสามารถดูผ่านแอปได้นะครับแอปจะชื่อว่า HealthCare Plus นะครับตัวแอปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็มันจะมีทั้งบัตร กลูโคสนะครับมีทั้ง temperature นะครับแล้วก็มีทางตัว blood pressure เนาะแล้วก็ SpO2 นะครับมี4ค่า ที่เราจะมาคุยกันเรื่องตัว blood pressure นะครับก็คือตัววัดระดับความดันในเลือดของเรานะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเราสามารถทำงานได้ตัวนี้จะเป็นรุ่น 680B นะครับก็ stand alone ได้หรือว่าจะเสียบปลั๊กเข้ากับตัวอะแดปเตอร์ต่างๆได้เหมือนกันนะครับ stand alone ตัวนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับเราสามารถทำงานร่วมกับแอปได้ด้วยนะครับ เริ่มต้นก็คือเราสามารถที่จะเปิดเครื่องได้ถ้าเราเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ย
ตรวจวัดกรุณาอย่าเคลื่อนไหวหรือสนทนา
ก็จะขึ้นมาที่แอปตัวนี้นะครับ ว่า อยู่ห่างจากข้อพับประมาณ 2-3 เซนแล้วก็สำคัญนะครับก็คือระดับที่เราวัดเนี่ยกับระดับหัวใจควรจะอยู่ใกล้ๆกันหรือตรงกันนะครับนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราปรับตัว โต๊ะลงมานิดนึง นะครับ ลองดูนะครับระดับตรงนี้กับระดับหัวใจควรจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เข้าที่แขนเรา นะครับ แล้วก็ให้ตัวนี้สีแดงตัวนี้นะครับอยู่ห่างจากตรงข้อพับประมาณ3เซนนะครับ รัดให้แน่นหน่อยนะครับ รัดให้แน่นนะครับแล้วก็เราก็กดตัวเครื่องได้เลยนะครับมองที่เครื่องแล้วก็กดเลย
กำลังตรวจวัดกรุณาอย่าเคลื่อนไหวหรือสนทนา
สังเกต
ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัวคือ 133
จะได้ยินว่าเป็นเสียงภาษาไทยนะ
ปรอทค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัวคือ 88 มิลลิเมตรปรอทอัตราการเต้นของหัวใจคือ 85 ครั้งต่อนาทีค่าความดันโลหิตของคุณปกติ
ครับ ครับตัวนี้จะเป็น oximeter เนี่ยก็คือเครื่องวัดระดับความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดนะครับเขาจะดูปริมาณออกซิเจนเม็ดเลือดแดงในเม็ดเลือดแดงนะครับระหว่างที่มีออกซิเจนกับไม่มีออกซิเจนมาเทียบกันเป็นอัตราส่วนนะครับก็ง่ายๆเลยค่าสมมติสุขภาพดีหรือว่าออกซิเจนเต็มร้อยก็คือหมายถึงว่าออกซิเจนเนี่ยเราสูดเข้าไปออกซิเจนสามารถอยู่ในเม็ดเลือดแดงได้ 100% นะครับแต่ถ้าสมมติว่าต่ำกว่า 95 เนี่ยก็อาจจะมีปัญหานิดนึงก็เช่นพวกที่ช่วงนี้ที่มีเรื่องโควิดมาเกี่ยวข้องนะครับทำให้ปอดการทำงานผิดปกตินะครับค่าตัวนี้เนี่ยสำคัญมากเหมือนกันก็จะมีอยู่2โมเดลนะครับจะเป็นโมเดลที่เป็นตัว110นะครับจะค่อนข้างจะดูง่ายๆมันจะดูมินิมอลนิดนึงนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น310นะครับก็จะเป็นเห็นชัดๆดูง่ายนะครับก็แล้วแต่ใครชอบนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ใส่ดูนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ลองเปิดเครื่องออกมานะครับเปิดเครื่องออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มติดมานะครับแล้วเราก็ลอง วัดนะครับ ก็จะเริ่มแล้วนะครับค่าที่ถูกต้องตอนนี้ผมเป็น 98 แล้วนะครับเห็นไหมฮะว่าจะขึ้นมาในแอปนะครับก็เราก็สามารถกด record ได้นะครับ ก็ record ไปนะครับ 98% โอเคตัวนี้เนี่ยคือรุ่น 310 นะครับก็ ลักษณะการทำงานคล้ายๆกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูการทำงานมันก็คือเรากด1ปุ่มนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับก็ขึ้น connect เหมือนกัน เราก็นิ้วใส่เข้าไปนิ้วใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ ก็จะขึ้นมาเป็นระดับค่าของตัวออกซิเจนนะครับ 98 กับ 98% นะครับแล้วก็การเต้นหัวใจ 96 แต่ข้อดีของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคืออะไรก็คือเราสามารถที่จะพลิกได้เห็นไหมฮะถ้าพลิกแล้วมันก็จะ rotate ตามนะฮะมันจะ auto rotate ดังนั้นเนี่ยถ้านึกภาพว่าคนไข้หรือว่าคนแก่อยู่บนเตียงเราสามารถที่จะอ่านค่าได้ง่ายนะครับไม่ต้องไปพลิกก้มดูหรืออะไรเงี้ยเราสามารถที่จะเห็นได้เลยนะครับไม่ว่าจะพลิกไปด้านไหนก็คือจะออกมาเป็นค่าได้หมดเลย ต่อไปก็คือ Themometer นะครับเอ้ยอันนี้ทุกคนทั่วไปรู้จักกันอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้ข้อที่มันมีฟังก์ชันขึ้นมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่6นะครับก็คือมันจะมีเรื่องของ Bluetooth เข้ามาเกี่ยวข้อง Bluetooth เนี่ยก็คือเพื่อจะสามารถบันทึกเข้าไปคือในตัวเครื่องมันมีการบันทึกได้นะครับแล้วก็สามารถบันทึกเข้าไปในตัวแอปได้ด้วยนะครับคือกดปุ่ม Start นะครับ วัดกับหน้าผากเราดูนะครับหน้าผากก็คือประมาณ 3-5 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ตั้งฉากนะครับแล้วก็กด นะครับ 36.8 นะครับหลังจากนั้นเราสามารถที่จะวัด อุณหภูมิที่เป็นลักษณะเหมือนกับคล้ายๆเป็น Themometer แบบพกพาอินฟราเรดทั่วไปนะครับสมมติเราวัดน้ำนะครับ ก็จะบอกว่าน้ำตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 15.4 นะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็เวลาใช้งานก็ปิดเข้าแล้วก็มีกล่องให้เราเลยในตัวเลยครับ ก็อันนี้จะเป็นตัว BGM นะครับก็คือกลูโคส ตัว blood glucose meter นะครับก็คือตัววัดระดับน้ำตาลที่อยู่ในเลือดนะครับ ก็หลักการของมันก็คือเราต้องเจาะนิ้วนะครับในตัวเครื่องของตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่นที่มี Bluetooth ไว้ชื่อรุ่น582นะครับ ก็ในกล่องของมันเนี่ยก็จะมีคู่มือภาษาไทยนะครับ มันจะมีตัวคล้ายๆตัวเทปนะครับตัว strip นะครับที่เอาไว้วัดเลือดนะครับที่แถมมาจะมีประมาณ 5-10 อันนะครับแล้วก็จะมีตัวเข็มนะครับหน้าตาเข็มก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นตัวปากกานะครับปากกาสามารถปรับระดับได้นะครับถ้าเขาแนะนำเริ่มต้นเนี่ยก็คือ2นะครับสำหรับผู้หญิงแล้วก็ถ้าเป็น3เนี่ยก็เป็นผู้ชายครับแต่ถ้าใครทำงานหนักๆนะครับดูว่าตัวเองหนังอาจจะหนาหน่อยก็จะเป็นเบอร์สูงขึ้นนะครับโอเคแล้วก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราจะใช้ทุกครั้งนะครับเราต้องใช้แอลกอฮอล์ในการเช็ดผิวเรา นะครับก็เพื่อความสะอาดแล้วก็การ sterile นะครับ แล้วก็ เช็ดผิวเรานะครับ แล้วก็ใช้เข็มนะครับในการทดสอบนี้จะโชว์ให้ดูว่าทำยังไงนะครับแต่อาจจะไม่ได้เจาะจริงๆนะเพราะว่าเจาะมาหลายครั้งละโชว์ให้ดูหลายครั้งละเราจะมาโชว์ตัวนี้แทนนะครับ ตัวที่เป็นเลือดปลอมนะครับที่เอาไว้ calibrate ตัวเจ้าเครื่องนี้นะครับ มันจะซีลมาในตัวเลยนะครับซีลมาในตัวหมายความว่าเราไม่ต้องที่จะ ไม่ต้องกลัวว่าเปิดออกมาแล้วจะทำให้มันหมดอายุการใช้งานนะครับ เราเสียบเข้าไป ตัวนี้อ่านค่าอัตโนมัตินะครับไม่ต้องมาใส่โค้ดหรืออะไรทีหลังนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเราก็จิ้มเข้าไปในเนื้อเรานะครับ จิ้มเข้าไปที่ปลายนิ้วเรานะครับแล้วก็เลือดก็จะออกมานะครับแต่วันนี้ผมจะใช้วิธีการทดสอบด้วยการใช้ตัวเลือดเทียมนะครับ เห็นเลือดแล้วเนาะ หลักการของเราก็คือเราก็เอาตัวเนี้ย จิ้มลงไปนะครับ จิ้มลงไปนะ ตัวนี้จะเห็นว่าตัวเลือดเนี่ยจะถูกเข้าไปใน strip นะครับและ strip เองเนี่ยก็จะอ่านค่าของมันออกมา142 143นะครับ แสดงว่า ถ้าเป็นเลือดใน strip เนี่ยจะใส่น้ำหวานเข้ามานะครับก็จะเห็น143นะครับถ้าเป็นตอนอดอาหารเนี่ยตัวนี้ถือว่าน้ำตาลสูงนะครับไม่ควรจะเกิน100นะครับตามหลักการแล้ว